ถ้านักเรียนจดเสร็จแล้วนะคะ ไปต่อเลยค่ะทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเราฝึกทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกัน ข้อที่หนึ่ง เปิดแบบฝึกหัดเลยนะคะ ข้อหนึ่ง เขาให้นักเรียนหา ครน โดยการหาร ข้อหนึ่งคือ ยี่สิบสี่ และ สามสิบ คนเก่งตั้งจำนวนไปพร้อมกันเลยนะคะ ยี่สิบสี่ กับ สามสิบ เอาละจำนวนเฉพาะใดหาร ยี่สิบสี่ ก็ได้หาร สามสิบ ก็ได้คะ
สอง
สอง
สอง ถูกต้อง คนเก่งบอกคำตอบคุณครูเลย
สาม
สองหารยี่สิบสี่ได้เท่าไหร่คะ
สิบสองค่ะ
สิบสอง
สอง สองหารสามสิบได้เท่าไหร่คะ
สิบ
สิบห้า
ห้า
สิบห้า อะไรเอ่ย หารสิบสองและสิบห้าได้ลงตัว
ได้สามค่ะ
สาม
สาม สาม คนเก่งใช้แค่สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด ห้าตัวแรกนี้ก่อน ถ้าไม่ได้ค่อยขยับไปจำนวนเฉพาะถัดไป สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ค่อยขยับไป ตอนนี้ยังใช้สามได้อยู่ สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า ถูกไหมคะ หารสี่ก็ได้ หารห้าก็ได้มีไหมลูก
ไม่มี
อ่าไม่มีพอเลิก
ไม่มี
แต่ครนเราจะเก็บแบบตัว
L
L
L เก็บแบบตัว L ทำไปพร้อมกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคูณร่วมน้อยของ ยี่สิบสี่ และ สามสิบ คือ สองคูณสามคูณสี่คูณห้า
อ๋อ
อ่าช่วยกันค่ะ รวบจำนวน สอง สาม
หกค่ะ
เปิดไมค์ตอบเลยนะคะ หก สี่
ยี่สิบสี่
ยี่
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ คูณห้า
ร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อย ยี่
ยี่สิบ
ทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
ทำได้ เอาคุณครูขออีกสัก ให้ครูทำวิธี ให้คุณครูพาหนูทำข้อไหนอีกข้อหนึ่งพอแล้ว
ข้อหกปะ
ข้อหกค่ะข้อหก
ข้อแปดครับ
ข้อ
ข้อแปดข้อแปด
แปดอย่าง
เอ้ย ข้อแปด
หกหกหก
ง่ายอยู่นะ
เอาข้อไหนคะ
ข้อหก ข้อหก
อ่ะข้อหกและข้อแปดอ่ะเดี๋ยวคุณครูพาทำสองข้ออ่ะ
หกหก ข้อแปด เนี่ยครูสองข้อ
ได้ค่ะหกกับแปด หกกับแปดอ่ะทุกคนไปดูข้อหก ให้หาคอรนอของยี่สิบสอง แปดสิบแปดและหนึ่งร้อยสามสิบสอง คอรนอของยี่สิบสอง แปดสิบแปดและหนึ่งร้อยสามสิบสอง นักเรียนมองดีๆนะยี่สิบสอง แปดสิบแปดและหนึ่งร้อยสามสิบสองใครเอ่ยหารทั้งสามจำนวนได้บ้าง
แม่สอง
เอ็ดครับสิบเอ็ดเอ็ดครับสิบเอ็ด
แม่สองก็ได้นะคะแม่สิบเอ็ดก็ได้เอาคุณครูลองแม่สิบเอ็ดก่อน สิบสองสิบเอ็ดสองยี่สิบสองสิบเอ็ดแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สอง
สิบเอ็ดสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองแล้วเราก็ใช้แม่สองที่เพื่อนตอบเมื่อกี้นี้ต่อเลย สองหนึ่งสอง สองสี่แปดสองหกสิบสองคนเก่งเงยหน้ามองคุณครูก่อนลูก ตอนนี้ เหลือหนึ่งสี่หกหารสามจำนวน ไม่ได้แล้วแต่คอรนอหารสามตัวไม่ได้ก็หาร สองตัวก็ได้ มีใครหารได้อีกบ้างคะลูก
สองสี่กับหก
สองหารสี่ได้สอง
สองสาม
หกได้สามตัวนี้หารไม่ได้แล้วใช้วิธีการดึงลงมา เข้าใจนะคะหารไม่ได้ดึงลงมา ตอนนี้สองกับสามก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้วเลิก แล้วเราก็เก็บแบบตัว L เหมือนเดิม อ๋อไหมคะลูก
อ๋อค่ะ
ได้เนาะวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและ นิยมใช้มากที่สุด ของ ยี่สิบสอง แปดสิบแปดและหนึ่งร้อยสามสิบสองเก็บแบบตัว L เลยค่ะสิบเอ็ดคูณสองคูณสองคูณ หนึ่งจะเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้เพราะหนึ่งเป็นเอกลักษณ์การคูณคูณหนึ่งไปก็มีค่าเท่าเดิม อ่าพร้อม สิบเอ็ดสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองช่วยกันนะคะยี่สิบสองสอง
สี่สี่
สี่
สี่สิบสี่สี่สิบสี่สอง
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดแปดสิบแปดคูณสาม
สองร้อยหกสิบสี่
สองร้อยหกสิบสี่
เก่งมากเลยสองร้อยหกสิบสี่ สองข้อแล้วที่คุณครูพานำทำใครเข้าใจแล้วขอเปิดกล้องดูรูปคุณครูนิดนึง ใครเข้าใจแล้ว ยกมือสิคะ ขอเปิดกล้องดูลูกคุณครูนิดนึง
เอาผมเขียนเลขผิดเลย
ยกมือสิคะ ทำได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
โอ้ยปลื้มใจดีใจมากเลย ให้คุณครูพานำทำอีกสักข้อไหมหรือว่าจะทำเองแล้ว
ทำเอง
อ่ะอีกสักข้อหนึ่ง
ข้อแปด
ได้ค่ะ ข้อไหนดีคะคนเก่ง
ข้อแปด
ข้อ
ข้อแปด
แปดค่ะ
ข้อแปดเอาได้ค่ะคนเก่ง ไปเปิดหน้าข้อแปดพร้อมกัน
สิบเอ็ด ไม่เคยชนะเลขสามเอ็ดเลย
อ่ะไปข้อแปด ข้อแปดโจทย์ว่ายังไงคะ
สิบห้า ยี่สิบ
ห้า
สิบ
เอ็ดและ
ยี่สิบเอ็ด
ห้ายี่สิบ
สามสิบเอ็ด
และสาม
เอ็ดแล้วสามเอ็ดค่ะ
เอาได้ค่ะ ให้หาคอรนอของสิบห้า ยี่สิบเอ็ด และสามสิบเอ็ด โอ้โห เลือกข้อได้ดีมาก
สามไม่สามไม่สามสาม
เลือกข้อได้ดีมาก
ผมเชื่อว่า
ดูสิคะใครเอ่ยหารได้ทั้งสามจำนวนเลย
เอ็ดเป็นตัวหลอก มันไม่มี
ไม่มีครับ
เก่งมากเลยใครตอบไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
อ้าวไม่มีเพราะสามสิบเอ็ดเป็นจำนวนเฉพาะ ใช่ไหมคะ หารสามจำนวนไม่ได้เอาหารสองจำนวนค่ะ
แม่สาม
แม่สาม
แม่สาม สามห้าสิบห้าสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดหารไม่ได้ดึงลง
แปลว่าข้อนี้ตัวคูณ
ห้าเป็นจำนวนเฉพาะ เจ็ดเป็นไหม
เป็น
สามสิบเอ็ดเป็นไหม
เป็น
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 จบเลิก
แค่นี้โอ้โห
แค่นี้คอรนอเก็บแบบตัว
แค่นี้เหรอ
L
L เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นคอ
คุณนึกว่า
รอนอ ของ สิบห้า ยี่สิบเอ็ด และสามสิบเอ็ดเท่ากับสามคูณห้าคูณเจ็ดคูณสามสิบเอ็ดคำตอบไปคิดเอาเอง คำตอบไปคิดเอาเอง ว่าได้เท่าไหร่ จดลงไป เสร็จแล้ววันนี้ ง่ายไหมคะ
แค่นี้ สุดยอด
ง่ายมาก ถ้าตั้งใจฟังอ่ะแป๊บเดียวรู้เรื่องเข้าใจเลย เอามา พร้อมนะคะ สรุปความรู้ก่อนจบ เพราะวันนี้จบแล้ว คุณครูเปิดกล้องดูทุกคนแล้วนะคะ เห็นหน้าทุกคนเลยอ้าววันนี้คุณครูสอนเรื่องอะไร
เรื่องหารสั้นครับ
การอ่าน
หาร
การ
ตั้งหาร
สั้นครับ
หาร
คอร
นอ
ตั้งหารโดยวิธี
นอครับ
คอนอหารสั้น
การหารค่ะ
ถูกต้องการ
Repeat Short Division ครับ
การหาคอ รอนอ
เออ
อืม
โดยการหารสั้นจำนวนที่จะมาหารควรที่จะเป็นจำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะห้าตัวแรกที่เราใช้บ่อยมากจำไว้ในหัวแล้ว
สอง
สอง
สองสาม
สอง
สอง
ห้า
สามห้า
สาม
สามห้า
เจ็ดสิบ
ห้า
เจ็ด
เอ็ด
เจ็ด
เอ็ด
สิบเอ็ด
สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ดถ้าใช้สองแล้วสามแล้วห้าแล้วเจ็ดแล้วสิบเอ็ดแล้วมันไม่ได้จริงๆก็ขยับไปสิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า สามเอ็ด สามเจ็ดนึกออกไหมคะลูก
ครับ
นึกออกเนาะวันนี้จะให้หนูทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ที่สามสิบ วงกลมไว้เลยนะคะสามสิบเอ็ด และสามสิบสองมีทั้งหมดแปดข้อคุณครูพาหนูทำไปแล้วสามข้อคนเก่งทำเองอีกห้าข้อ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะถ่ายเฉลยลงไปในไลน์ตอนเย็น นะคะใครเข้าใจแล้วยกมือ น่ารักมากใครทำได้แน่นอนยกมือแล้วยิ้มให้ดูด้วยใครทำได้แน่นอน
ใช่ไหม
ยกมือแล้วยิ้มด้วยโอปอทำได้ไหมคะ ได้นะโอเคงั้นวันนี้จบวิชาคณิตเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าว
สวัสดี
จบแล้วเห
หัว
ครับ
รอครับ
ขอบนะคะ
หน้า
จบแล้วเหรอ
ค่ะ
ขอบคุณ
ลืมลืมแค่ครึ่งชั่วโมงเองเหรอครับ
ไปก็มีแต่
คนเก่ง